สวัสดีค่ะทุกๆคน Hello everyone ได้กินของโปรดอีกแล้วนะคะทุกคนจ๋า นี่จ้า ตรงนี้วันนี้มามุมใหม่ค่ะทุกคน ไม่ใหม่หรอก มุมทำหลายครั้งแล้วค่ะตรงนี้ แต่ว่าไม่ได้มาตรงนี้นานแล้ว ของมักค่ะ อันนี้ของมักเลยเนี่ย ของชอบค่ะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแฮมนะคะ ทุกคนจ๋า ย่างแฮมค่ะทุกคนจ๋า แฮมสุกแล้วล่ะค่ะ เอาไปย่าง มาค่ะทุกคนมากินด้วยกันจ้า อย่าว่ากันนะคะทุกคนจ้า กินแต่อันเดิมๆชอบมากเลยค่ะเนี่ย มาด้วยจ้ากินน้ำกันจ้า เอาทิชชู่เขาหายไปไหนแล้วเนี่ย ลืมทิชชู่ค่ะทุกคนจ้าเดี๋ยวมานะคะ มาจากทุกคนมาใหม่ค่ะทุกคน ลืมทิชชู่ไปเอามาแล้ว ใช้อันนี้ถนัดมากกว่านะ อือเปลืองเหลือเกินทั้งส้อมทั้งช้อนเนี่ย ทั้งไม่ใช่ช้อน ทั้งส้อมทั้งตะเกียบค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะทุกคนจ้า เสียงโทรศัพท์ ความจริงไม่ต้องใช้ก็ได้นะตะเกียบเนี่ย เอามา เครื่องเจ้าของซื่อๆเนี่ย <laughs> เอามาวางเกะกะตัวเองเฉยๆ อร่อยจริงๆอ่ะชอบมากเลย เพราะว่า ใครไม่กินเผ็ดก็อาจจะไม่ชอบเนาะ แล้วแต่คน แต่ว่าอร่อยชอบ อันนี้ ตอนแรกว่าจะต้มสองห่อ ก็กินไม่หมด สีน่ากินด้วยแบบหืมแต่มาม่านั้นไม่เคยลอง ที่ว่าของอะไรนะ เกาหลีด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะทุกคนจ้ะที่ว่าสีเขาออกสี เอ่อดำๆหน่อยสีเรียกสีอะไรอะ ที่มืดๆหน่อยอะ อันนั้นไม่เคยลองกินค่ะทุกคนจ้ะ อร่อยมาก <laughs> กินมาม่าเกาหลี ไม่มีว่าไม่ไม่หมดค่ะทุกคนจ้ะอร่อย อือหือ หล่น หล่นหล่น ก็ไม่ได้กินหรอก หมดแล้ว ไปแล้วค่ะทุกคนจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะทุกคนจ้าเจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า